เตะแรงๆเลย <laughs> เตะมาทางนี้สิ
เฮ้ย
เตะมาหาแม่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ มันไม่รู้อะ
ขยับมาอีกเร็วเดี๋ยวหล่น
ขยับไปอีกตรงนี้
ขยับมาข้างหน้าอีก
ขยับ
ตัวเองเดินถอย เออ
ไอ้เหี้ย
เอาเตะมาฝั่งนี้ น้องขยับมาอีกเลยมันเตะไม่ได้
ขยับไป
เอาตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ได้ไหม
เตะเลย โอ้
ว้า มันเดินแบบอะไรอะ มาตรงนี้แล้ว
เอาเตะเลย เตะแรงๆ เอาใหม่
โอ๊ย
ไหนอะเตะแรงๆ เตะให้ไกลเลยมา โอ้ โอเค เยี่ยม